ครับก็จะพามาแกะกล่องชมครับ หนังอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ของค่าย DC นะครับอ่าชื่อ Blue Beetle นะครับ ก็เป็นแผ่น โฟร์ เค บวก Blu-ray นะครับ เป็น Steelbook นะครับครบรอบร้อยปีวอร์เนอร์นะครับนี่หน้าปกก็เป็นโทนออกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ Blue Beetle นะครับ มีโลโก้ของ DC ตรงเนี้ยนะครับ อ่า ด้านข้างนะครับเขียนว่า Blue Beetle นะครับ เป็นโลโก้ของ Warner แล้วก็ DC ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ มีภาพตัวละคร ตรงนี้เป็นเรื่องย่อๆ ที่พูดถึงไฮเม่เรเยสนะครับ ประมาณนี้ Special Feature นะครับ เรามีอยู่นะครับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าจะชมภาพยนตร์ โฟร์ เค ได้ไง โดยใช้จอ โฟร์ เค ที่รองรับ เอช ดี อาร์ เครื่องเล่น โฟร์ เค และสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Category บอกว่าเวอร์ชันสองขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ มาดูสเปคของแผ่นบ้างนะครับ เริ่มต้นที่แผ่น โฟร์ เค ก่อนนะครับ ภาพเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี นะครับ ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos นะครับ แล้วก็เป็น Dolby ทู เอช ดี ด้วยนะครับ มีเสียงตุ๊ดตุ๊ดไม่มีเสียงไทยนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นนำเข้าเป็นแผ่นอ่าฮ่องกงนะครับอ่าเป็นทางภาคพื้นเอเชีย ซึ่งไทยเราไม่เราไม่ได้ลิขสิทธิ์ของ Warner แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ซับไตเติลมีซับจีนนะครับ ไม่มีซับไทยนะครับ อ่ะแผ่นสเปคแผ่น Blu-ray นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับระบบเสียงเป็น Dolby Atmos เช่นกันนะครับ ไม่มีเสียงไทยนะครับซับไตเติลก็ไม่มีซับไทยเหมือนกันเป็นซับจีนซับอังกฤษซับเกาหลีครับ อ่ะ แกะดูด้านในมั่งนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้เป็นสลิปแบบ J card นะครับ อ่า โอ้ปกเท่สวยอยู่ครับ อืมเป็นภาพตัวละครครับ ปกหลังอ่า ตรงนี้เป็นเครดิตของทีมผู้สร้างและนักแสดงนะครับ อืมด้านในนะครับ เริ่มต้นที่แผ่น โฟร์ เค ก่อนครับ เป็นโทนออกสีม่วงๆนะครับ เป็นรูป เหมือนคล้ายๆภาพแมลงนะครับ มีอยู่สามวงครับ เป็นแผ่นที่บรรจุหนึ่งร้อย จี บี เลยนะครับโอ้โห แผ่นหนึ่งนะครับ เป็นออกโทนสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ อ่ามีสองวงนะครับ เป็นแผ่นที่บรรจุได้ห้าสิบจิกนะครับ เป็นแผ่น Blu-ray นะครับ นี่ออกด้านในนะครับ ด้านหลังเต็มๆ โอ้โห ว่าแสงมันเบาสวยงามนี่ครับ เหมือนดูหน้าจอ แอล อี ดี ยังไงก็ไม่รู้นะครับ สวยๆอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านในแผ่นนะครับ สวัสดีครับ ก็จะพามาชมด้านในของแผ่น Blue Beetle นะครับพอโหลดแผ่นเข้ามานะครับ จะเจอหน้าเมนูคล้ายอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวแรกผมเป็น Resume Movie เหตุผลเพราะว่าผมได้ดูไปผ่านไปแล้วนะครับก่อนที่จะทำรีวิวนะครับจริงๆตัวนี้จะต้องขึ้นว่า Play Movie นะครับแต่ดูค้างนะครับ ไม่เป็นไรครับฉากต่อมาก็คือเป็น Scene Selection มี Audio มี Subtitle แล้วก็ Special Feature นะครับ เข้ามาดูที่ตัว Audio กันก่อนนะครับ เข้ามาในเมนู Audio จะมีระบบเสียงให้เป็นอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็มีอังกฤษ Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง อันนี้เป็นแผ่นนำเข้านะครับ จะไม่มีเสียงไทยให้นะครับ ผมเลือกเป็นอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ ในซับไตเติลเหมือนกันนะครับ มีซับหลายซับแต่ไม่มีซับไทยนะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นนำเข้าก็เลือกเป็นซับอังกฤษแล้วกันนะครับ อังกฤษ for the deaf and hard of hearing ก็คือผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินนี่แหละครับ คือจะบอกเสียงทุกเสียงเลยที่เกิดขึ้นนะครับ อ่ะ ส่วนใน Scene Selection นะครับ อ่ะก็จะมีอยู่ทั้งหมดไม่มี bookmark ให้นะครับ มีทั้งหมด สิบสาม chapter นะครับ แล้วก็สุดท้ายในของแผ่น โฟร์เค คือ Special Feature ครับ ก็จะมีพวกเบื้องหลังต่างๆ ให้มีอยู่สามหัวข้อนะครับ ลองดูว่าสักตัวแล้วกันนะครับ อ่า ในสามหัวข้อหลักจะมีหัวข้อย่อยอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับ เบื้องหลังนี่คงเยอะมากนะครับ ผมบอกท่านเลยว่าเยอะมากนะครับ อ่า ลองดูสักตัวแล้วกันนะครับ อ่า จะเป็นซับอังกฤษนะครับ อ่า จะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำทั้งหมดตั้งแต่การทำ ซี จี การวางฉากต่างๆ โอ้ท่านไปดูเองต่อเองนะครับ สำหรับเรื่องย่อๆของ Blue Beetle นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนามไฮเม่เรเยสนะครับ ก็เป็นเด็กหนุ่มที่ครอบครัวค่อนข้างจะอบอุ่นนะครับ มีความรักของครอบครัวมาก เขาเรียนจบปริญญาแล้วคาดหวังจะทำงาน อ่า เป็น ทำงานได้เงินเดือนสูงๆเงินเดือนทำงานดีๆครับ จนกระทั่งเขามีโอกาสได้ไปทำงานให้กับบริษัทคอร์ดนะครับ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทธุรกิจยักษ์ใหญ่ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังของคอร์ดก็คือสร้างชีวอาวุธจักรกลนะครับให้กับรัฐบาลนะครับ โดย ตัวของไฮเม่เองได้มีโอกาสได้เจอลูกสาวของคอร์ดซึ่งพ่อเขา ได้เสียชีวิตไปแล้วก็กิจการได้ตกถึงรุ่นป้านะครับแล้วป้าเขาพยายามจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าอาวุธนี่แหละนะครับเขาพยายามจะหาหลักฐาน แต่ขณะเดียวกันคอร์ดก็ค้นพบ วัตถุชิ้นหนึ่งที่มาจากนอกจักรวาลนะครับ เป็นเหมือนแมลงตัวหนึ่งครับ เป็นอาวุธที่มีการทำทำลายล้างสูง แต่ว่าคอร์ดยังไม่สามารถวิจัยได้ว่าเอามาใช้งานมันให้สมบูรณ์ได้ยังไงนะครับ ตัวของลูกสาวของไอ้เจนเฟอร์คอร์ดก็เลยไปขโมยตัวนี้มา แล้วจับพลัดจับผลูไอ้ตัวเนี้ยมาตกถึงมือของตัวไฮเม่เรเยส แล้ว ตัวนี้มันเป็นอาวุธชีวจักรกลที่สามารถเลือกมีความคิด เขาเลือกที่จะรวมร่างกับตัวเรเยสแล้วกลายเป็นนักรบพิเศษชื่อ Blue Beetle เนี่ยครับตัวนี้นะครับกลายเป็นอ่าเป็นฮีโร่จำเป็นมากันเถอะนะครับ ซึ่งทางคอร์ดก็ไม่ยอมได้ส่งกองกำลังมา เพื่อจะช่วงชิงอาวุธตัวนี้กลับออกไปนะครับ ผลจะลงเอยยังไงท่านก็ไปดูต่อเองนะครับสำหรับคุณภาพของแผ่น โฟร์ เค นะครับ ภาพถือว่าทำออกมาได้ พอใช้ได้นะครับ ฉากมืดทำออกมาได้ดีนะครับ โดยเฉพาะฉากที่ใช้ ซี จี เยอะพวกนี้เม็ดน้อยค่อนข้างน้อย แต่ติดที่ฉากสว่างนิดนึงนะครับว่า ฉากที่ถ่ายทำเป็นเป็นเป็นคนปกติเป็นวิวทิวทัศน์ ผมยังมองว่ามีเม็ดสีอยู่บ้าง มีเม็ดเม็ดความคมของขอบภาพยังไม่คมอย่างที่หวังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าก็แต่ว่าก็โอเคแหละ แต่ความลึกของสีต่างๆ ถือว่าโอเคผ่านนะครับ แต่ว่าความละเอียดก็ ถ้าดีกว่านี้นิดนึงก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนระบบเสียง Dolby Atmos ก็ต้องบอกว่า อืม เหมือนจะสุดแต่ไม่สุดนะครับ ก็คืออ่าเสียงเบสต่ำลึก ผมยังมองว่าหลายๆฉากที่เป็นฉากแอคชั่นน่าจะทำเสียงได้ได้ลึกกว่านี้นะครับอาจจะไม่ลึกไม่มาก แต่ว่าการโยนของเสียงต่างๆ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ความกว้างของเสียงก็พอใช้ได้ครับ แต่ว่าไปไม่สุดนะครับ ยังขาดอยู่หน่อยนะครับ ถ้าทำให้เสียงจัดจ้านกว่านี้ก็จะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแผ่น Blu-ray บ้างนะครับ ครับนี่ก็เป็นเมนูของแผ่น Blu-ray นะครับ จะมี Play มี Screen มี Audio มี Subtitle แล้วก็มี Special Feature น่าจะหน้าตาจะคล้ายๆกับแผ่น Blu-ray เลย อ่ะเข้ามาดูที่ Audio ก่อน ใน Audio มีเสียงเป็นอังกฤษ Dolby Atmos เหมือนกันนะครับ ไม่มีเสียงไทยนะครับ ก็เป็นแผ่นนำเข้า Subtitle นะครับ มีอีกหลายตัวแต่ไม่มีซับไทยเหมือนกันนะครับเรียกเป็นซับอังกฤษนะครับ ในฉากต่างๆนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ สิบสาม chapter นะครับ ไม่มี bookmark จะใช้วิธีดูค้างไว้แล้ว เครื่องจะถามว่าจะรีซูมที่ตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ ใน Special Feature นะครับ มีเหมือนกับแผ่น โฟร์ เค เป๊ะนะครับ มีเหมือนหัวข้อเหมือนกันเลยนะครับ สำหรับ คุณภาพของแผ่น Blu-ray นะครับ ก็ถือว่าทำได้มาตรฐานแหละนะครับผมก็ไม่ค่อยจะวิจารณ์แผ่น Blu-ray เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตัวตัว master ที่เป็นแผ่น โฟร์ เค เอง ผมว่าเชื่อว่าเอามาทำเป็นแผ่น Blu-ray ต่อนะครับ โดยสเปคของแผ่นเองก็ ด้อยกว่าแผ่น โฟร์ เค อยู่นะครับ แต่ถ้ามองว่า แผ่น Blu-ray อย่างเดียวก็ถือว่าพอพอได้พอได้นะครับ ทั้งคุณภาพของ เสียงเองนะครับ เป็น Dolby Atmos ก็เหมือนจะ ผมว่าไม่ต่างมากกับกับแผ่น โฟร์เค เท่าที่นั่งดูๆนะครับ จับลองฟังฟังยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เอามาขายในเมืองไทยก็เป็น โฟร์เค บวก Blu-ray Blu-ray อย่างเดียวไม่ได้เอาเข้ามานะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อีกเรื่องหนึ่งของค่าย DC ที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าใครที่มองหาหนังอ่าเอาไปดูเอาไปเก็บสะสมนี่เป็นกล่อง Steelbook นะครับเนื้อเรื่องก็ถือว่ามีมุกตลกค่อนข้างเยอะสนุกสนุกนะครับ ดูได้ทั้งครอบครัวเอาไว้ง่ายนะครับฮาฮาดีนะครับ Blue Beetle นะครับแล้วฉากแอคชั่นก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ พบกันใหม่เรื่องถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ